ตอนนี้น้องยังไม่ได้เข้าระบบเลยค่ะที่เดิมก็ไม่รับเพราะกลัวมีปัญหาพ่อแม่เป็นแบบนี้ที่ใหม่ก็ไม่รับนานาชาติก็สอบไม่ผ่าน
เรียนได้ค่ะ การเรียนพิเศษ
ไม่มีค่ะนานาชาติ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วเขาจะรับนะคะคุณต้อง ไปสอบก่อนคุณต้องไปสอบก่อนประเมินก่อนว่าคุณจะผ่านเกณฑ์เขาไหมสรุปไม่ผ่านค่ะ พอจะไปโรงเรียนที่สอง นะ ไปโรงเรียนที่สองเขาก็ไม่รับค่ะ เขาไม่รับเลยค่ะเขาไม่เอาเลยค่ะไม่ได้ประเมินเลยเขาไม่รับเลยค่ะ เพราะพฤติกรรมพ่อแม่นะคะ
สรุปไม่ผ่าน พอจะไปโรงเรียนที่สอง นะ ไปโรงเรียนที่สองเขาก็ไม่รับค่ะ
คือทุกวันนี้เขาก็ยังเอาลูกเขามา น้องเรียนสอบที่27ค่ะห้องมี32คน คืออ้อถึงบอกไงว่าสิ่งที่พวกเรามีหลักฐานเนี่ยเราได้มาหมดไม่แต่ผลการเรียนของน้องน้องไม่ไปโรงเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาพยายามจะบอกว่าที่น้องไปโรงเรียนไม่ได้เพราะพวกเราไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลย
บอกเลยว่า เรามี
เกิดจากพ่อแม่เลยค่ะที่คุณไม่พาลูกไปโรงเรียน
น้องไม่ไปโรงเรียนแต่เมื่อไหร่ เขาพยายามบอกว่าที่น้องไปโรงเรียนไม่ได้เพราะพวกเราไม่ใช่
เขาไม่เคยโทษตัวเอง เขาโทษแต่คนอื่น นะคะลูกไปโรงเรียนไม่ได้เขาไม่เคยโทษตัวเองแต่เมื่ออื่นธนาชัยเขาก็มีหลักฐานว่าน้องไม่ไปโรงเรียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ เรานำเสนอ ลูกคุณเวลาเรียนไม่พอ ไปโรงเรียนสายบ้างไปช้าบ้างไม่ไปบ้าง
วันที่ ลูกคุณสิ่งนี้ เรา
มีเสียงข้างๆเสียงใครคะ
ไปโรงเรียนสายบ้าง
ก็เอาแค่วันที่เขามาปอท.เขายังเอาลูกเขามาเดินนำหน้าเลย คุณคิดเอาแล้วกัน
เสียงข้าง
เขาโกหกหลายเรื่องหรอเขาก็ต้องการเอาชนะมากกว่าค่ะ คนประเภทนี้เขาต้องการเอาชนะ ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองกำลังสร้างขึ้นมา เขาเรียกว่าในสิ่งนี้นะที่อ้อจำได้นะในคำสั่งศาลฉบับก่อนของพม.นะคะ อาจจะพูดได้บางวรรคบางตอน มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ปรุงแต่ง มันเป็นเรื่องที่พ่อแม่ปรุงแต่งขึ้นมา เขาอาจจะมีความเชื่อแบบนั้นพ่อแม่อาจจะมีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ย นะคะเป็นร่างทรงหรือเปล่าเป็นผู้วิเศษ มองเห็นระลึกเห็นเป็น ร่างที่คนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับตน พอตัวเองมีลูกออกมาตัวเองก็จินตนาการให้ลูกตัวเองว่าลูกต้องเป็นแบบนี้เป็นเด็กวิเศษ เป็นเด็กวิเศษค่ะ น้องก็อาจจะมีความจำที่ดี เป็นธรรมดาค่ะทุกคนเด็กที่อยู่กับพ่อกับแม่ ที่มีความเชื่อด้านนี้ เขาจะถูกปลูกฝังมาให้เขาเป็นแบบนั้นในความเชื่อของพ่อแม่ นะคะ ในทางกฎหมายเอ่ยเนี่ย แม้แต่ขึ้นศาลหรือเองเนี่ย มันไม่สามารถพิสูจน์ได้เรื่องแสงสีทอง
ถูกปลูกฝังมาให้
ไม่ได้ค่ะ มันไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยเรื่องแสงสีทอง เรื่ององค์เพชรภัทรนาคานาคราช นะคะเรื่องพระพุทธเจ้าลงมาเกิดใหม่ มันพิสูจน์ไม่ได้ แต่มันมีในพระไตรปิฎก ซึ่ง อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยนะคะ เป็นศาสนาหลักของชาติสามประการสามอะไรวะเอาใหม่ สามสถาบันหลักของชาติพูดผิด ชาติศาสตร์กษัตริย์ฉะนั้นเองเนี่ยสามสถาบันหลักของชาติเนี่ยเขาจะรับความคุ้มครองในด้านกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมคะ
อะไรวะเอาใหม่
เขาจะรับความคุ้มครองอยู่แล้วแล้วคุณเอาลูกมาทำแบบนี้ โอ้เห็นมันโพสแล้วค่ะปล่อยมันเถอะอยากโพสอะไรก็โพส คุณเชื่อมันก็ไปเชื่อมันเอาจริงๆไปเชื่ออยากเชื่อเขาก็ได้นะเอาไม่ห้าม แต่เขาก็ตีความกฎหมายในแบบแป่งๆของเขานั่นแหละ ถ้าเขาเก่งจริงเขาคงไม่ แพ้ราบคาบสองคดีอย่างนี้หรอก เขาสายมูค่ะเขาสายมูเขาก็เลยเอาเรื่องศาสดา อะไรนะพระพุทธเจ้าอ่ะศาสดาโลกอ่ะ เขาจะเล่าเหมือนเรื่องนั้นเป๊ะเลย แต่พอหลังจากเนี้ยพอละครจบพอซีรีส์เรื่องพระพุทธเจ้าจบก็ไปต่อไม่เป็นไง กูก็เลยมั่วเลย แม่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรเป็นอะไร แม่จะสอนทำคนอื่นเขา จะให้ลูกสอนทำคนอื่นเขาสอนพ่อสอนแม่ให้มีจิตใจสงบนิ่งก่อน นะคะไม่ใช่เที่ยวอาฆาตแค้นคนอื่นแบบนี้
แม่ยังไม่รู้
แล้วคุณก็สอนทำให้ญาติธรรมคุณน่ะ นะคะ ให้มีนิสัยดีกว่านี้ก่อน ไม่ใช่โอ้โหเหมือนลุงป้าเพิ่งเล่นโซเชียลนะเนาะเหมือนสมัคร TikTok เป็นใหม่ๆอ่ะกูฉ่ำเลยค่ะ ไปด่าคนนั้นคนนี้ เม้นสนุก คือผู้เฒ่าฮัดเล่นโซเชียลใหม่ๆกำลังแข่งกันนะแข่งกันทำความดี แข่งกัน แข่งกันคอมเมนต์ กลุ่มเชื่อมจิตสอนให้โพสต์ด่า ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อ๋อเขาว่าพี่ออสโอ้เอาเถอะค่ะเขาจะเอาดิฉันติดคุกข้อหาอะไรคะตัวเขาเองจะรอดหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงฉันนะทนวยไม่ต้องห่วงฉันนะเธอไม่ต้องห่วงฉันห่วงตัวเองค่ะไม่ต้องห่วงดิฉันหรอก เนาะ อีตูนซาด ของพวกเราจบแล้วค่ะ คดีที่เขาฟ้องเรา แต่เราจะฟ้องเขาน่าจะเดือนตุลา
ของเขา ของเรา ของเขา ของเขาจบแล้ว เออ ของเราจบแล้ว ของเขาจะฟ้องใหม่ เขาจะฟ้องอีก แห่งคุณ ผมฟ้อง พรบคอมพิวเตอร์ นี่ประธานสาว ประธานสาวติดคุกเลย ติดคุก เดี๋ยวรอบเดียวยิงคนติดคุกเลย
ลิ้นเขากุดอยู่ ยังสิปากแจ๋วใส่ผู้อื่นอยู่ โอ้ย หลักฐานอะไรคะ ตามสบายเลยจ้า กูก็เห็นพูดอย่างเงี้ยทุกคดีแหละ
เรามีหลักฐานแน่น เรามีหลักฐานแน่น ตั้งแต่ไป ปอท แล้ว เรามีหลักฐาน หลักฐานที่จะเอาสำนักพุทธ ผอ. สำนักพุทธ เพียบ
ตามสบายค่ะ ตามสบายค่ะ เอาเลยค่ะ AP Phone เปิดตัวถือว่าเป็นเชื่อมจิตนะ น่าสังเวช น่าอเนจอนาถใจนะ เออ อะไรนะ จะตามดูเชื่อมจิตจุดจบ ใช่ค่ะ เชื่อเถอะ จุดจบเขาเริ่มทำงานนะคะ จำที่ซินแสเข่งพูดได้ไหม เดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยก็เริ่มแตกแล้วล่ะค่ะ คดีความต่างๆ ที่เขาไล่ฟ้องคนอื่น ก็จะตีกลับไปหาเขาทั้งหมด